นี่ครับ ตัวละ 20 บาทครับผม คือแบบว่าคนเยอะมาก แทบจะมาเหมาร้านกันไปเปิดร้านกันใหม่แล้วครับผมนี่ครับ ตัวละ 20 บาท เลือกได้จับจองได้หมดเลยครับผม สวัสดีครับ enjoy jeffy ครับผมไม่แจ้งไม่บอกไม่นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเกลือมาร์เก็ตนวนครครับผมอยู่ที่ปทุมครับ เดี๋ยววันนี้ดูกันแบบยาวๆเลยครับผมเพราะว่าเป็นโดมที่ค่อนข้างใหญ่มากเดี๋ยวเราจะมาเดินดูกันเมื่อกี้จอดผ่านเห็นแล้วว่ามีโซนเสื้อผ้าโคตรเยอะเริ่มต้นที่ 5 บาทกับ 20 บาทครับผมลุยกันครับโรงเกลือมาร์เก็ตครับผม enjoy jeffy ครับชิคาดุซ่าโรงเกลือมาร์เก็ตนวนครยินดีต้อนรับครับผมนี่ครับร้านในตำนานครับผมโซนโกดังโรงเกลืออยู่ในโกดังกันแล้วซ้ายขวาเยอะแบบเต็มหมดเลยไม่ใช่ครับไม่ใช่ทะเบียนผมนะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ทะเบียนผมเดินต่อครับครบจบสายเสื้อผ้าแฟชั่นโอ้โหโคตรเยอะครับผมมาเดินเลือกกันเพลินๆได้เลยครับบรรยากาศเริ่มเข้าสู่ตอนมืดๆค่ำๆแล้วนะผมบอกเลยว่าบรรยากาศโคตรดีต้องส่งโอ้บรรยากาศฟังเพลงเพลินๆของกินอร่อยๆเยอะมาก
ร้านนั่งชิล
โคตรเยอะมีเบียร์ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผม
มีเบียร์ด้วยนะผม
ชิลยามเย็นพี่
ใครสายเบียร์มาได้เลย